ในโลกออนไลน์ขณะนี้มีการพูดถึงอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับความสำเร็จและความโดดเด่นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งได้รับการจับตามองทั้งจากเพจดัง และชาวเน็ตทั่วประเทศ ล่าสุด เพจแม่นิกกี้ได้ออกมาโพสต์ถึงความปังในชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า ปังมากทั้งซื้อบ้าน ซื้อรถบัส ซื้อรถส่วนตัว คนมันรวยช่วยไม่ได้ คิวงานก็แน่น ธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ เก่งมากๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก ข้อความนี้ได้กลายเป็นกระแสในโซเชียลมีเดียทันทีทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมความสามารถและความเก่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันอย่างล้นหลาม จากข้อมูลล่าสุด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถือเป็นหนึ่งในบุคคลที่ประสบความสำเร็จในหลายด้าน ทั้งเรื่องส่วนตัวและธุรกิจส่วนตัว การลงทุนและทรัพย์สินส่วนตัว มีการซื้อบ้านสุดหรู รถบัสส่วนตัว และรถยนต์หรูทำให้หลายคนยอมรับว่าความรวยและความสามารถของเขานั้นน่าทึ่ง คิวงานแน่นทุกวันจากการเปิดเผย พบว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีงานเข้าต่อเนื่อง และคิวงานราว 400 คิวทำให้เห็นถึงความโดดเด่น ด้านการบริหารเวลาและความสามารถในการทำงานอย่างเต็มที่ ธุรกิจและการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจคาเฟ่ บาร์โฮส หรือการขายสินค้าออนไลน์ ทุกด้านล้วนประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับ ชาวเน็ตหลายคนถึงกับกล่าวว่า ยอดไลฟ์สดก็ปัง ยอดขายของขายสินค้าก็ปัง คาเฟ่ก็ปัง บาร์โฮสก็ปัง คิวงานก็ปัง มีงานทุกวัน ไม่รวยจะงงมาก แสดงให้เห็นว่าทุกอย่างในชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล้วนเป็นผลของความขยันและความตั้งใจจริง แฟนคลับหลายคนยังชื่นชมเรื่อง คุณธรรมและมนุษยสัมพันธ์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยกล่าวว่าคำสาบานเป็นจริงค่ะ แม่คิดดีทำดี อ่อนน้อมถ่อมตน มีศีลมีธรรม กตัญญูรู้คุณ จะทำอะไรหรือไปที่ไหน มีแต่คนเมตตา เจริญรุ่งเรืองเรือง ชื่นชมและยินดีกับคนเก่งจ้าแม่ และคนคิดดีทำดี มนุษยสัมพันธ์ที่ดี ผู้ใหญ่ก็เอ็นดู ยอมรับเลย บอสบิ๊ก เด็กรุ่นใหม่ที่ขยันจริง ๆ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าความสำเร็จของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ได้มาเพียงเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการวางตัวที่ดีต่อสังคม การทำความดี และการมีทัศนคติที่เหมาะสม แม้ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมีอายุยังน้อย แต่ความสามารถและความรวยของเขานั้นทำให้หลายคนต้องยอมรับอย่างจริงจัง โดยมีคอมเมนต์ว่า อายุน้อย 1,000 ล้านของจริง สุดยอดเลยค่ะ อายุน้อยหลายร้อยหลายพันล้านค่ะ ปังปังรวยรวยๆค่ะ คนเก่ง ขยัน ขอให้มีความสุขค่ะ หลายคนย้ำถึงความขยันและทักษะการจัดการชีวิตและธุรกิจได้อย่างลงตัว จนเรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างของความสำเร็จสำหรับคนรุ่นใหม่ แฟนคลับและชาวเน็ตยังชื่นชมว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามารถทำให้ทุกด้านของชีวิต ปังได้อย่างแท้จริง พอโสดแล้วปังมากพ่อผู้ใหญ่บ้าน สุดยอดมากที่เป็นผู้นำพาความสำเร็จให้ทั้งตัวเองและองค์กร นายเก่งมาก ขอให้ทุกความสำเร็จของลูก เป็นพลังเสริมให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อุปสรรคระหว่างทางก็ขอให้ก้าวผ่านไปด้วยดีนะคะ ข้อความเหล่านี้ไม่เพียงแสดงความยกย่อง แต่ยังสะท้อนถึงความเคารพต่อวิถีชีวิต และความสามารถในการสร้างอนาคตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างแท้จริง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นตัวอย่างของความขยัน ความสามารถ และการวางตัวที่ดีต่อสังคม ซึ่งทำให้เขาประสบความสำเร็จในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัว ธุรกิจ หรือบทบาทผู้นำในชุมชน ความสำเร็จของเขาไม่ได้มาเพราะโชค แต่เกิดจากความตั้งใจจริง ขยัน และการรักษาคุณธรรม ชาวเน็ตและแฟนคลับ ต่างให้ความชื่นชม และเป็นแรงสนับสนุนในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ พร้อมคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า คนดีทำอะไรก็เจริญเจริญ คนจะรวยอะไรก็ฉุดไม่อยู่ค่ะ ในยุคที่ผู้คนต่างหันมาสนใจเรื่องความสำเร็จแบบครบองค์ประกอบ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลายเป็นแรงบันดาลใจแห่งยุค ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าคนคิดดีทำดี ขยัน และมีวิสัยทัศน์ ย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอย่างแท้จริง เราขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารของช่องเรา การรับชมและแสดงความคิดเห็นต่างๆ ขอให้ใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบ แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับ